อาค่ำคืนนะฉันยืนเดียวดายอาค่ำคืนนะฉันยืนเดียวดายอังนอนตากง่ายอยู่ริมตลิ่ง <laughs> ก็ใครที่สงสัยนอนตากง่ายคืออะไรก็ลองไปพิมพ์หากันได้นะจ๊ะคนเหนือเท่านั้นที่จะรู้จ้า วันนี้ก็อยู่กับไอ้ฮู้คนเดิมนะจ๊ะครับสวัสดีก่อนละกันละมิตรรักชาวสล็อตทั้งไร่ก็อยู่กับไอ้ฮู้ตัวเดิมนะจ๊ะสล็อตซาวบาทจ้า เอ้ยคำเตือนนะ รายการนี้มีคำหยาบคายและอาจมีเนื้อหาที่ไม่เหมาะสม ไม่เหมาะกับเยาวชนอายุต่ำกว่า 18 ปีนะเด็กๆไม่ควรรับชม ก็มาอยู่ในหน้าเกมวัวแห่งโชคลาภ Fortune OX นะจ๊ะทุกคนจ้าตามกลุ่มมาเลย เห็นเขาแจ้งอัตราแตกเยอะมากทุกคนจ้า 80% คือมีโอกาสเสียแค่ 20% นะทุกคนจ้าลองคิดดูเหอะก็เลยตามมาในกลุ่มใครที่ยังงงอยู่กลุ่มคืออะไรกลุ่มก็คือเวลากลุ่มที่จะแจ้งเวลา bonus time นั่นเองจ้าทุกคนจ้า ก็คือกลุ่มที่แจ้งอัตราการแตกหรือเปอร์เซ็นต์การแตกของเกมนั่นเองนะจ๊ะทุกคนจ้าเอ้ยใครที่อยากเข้าก็ลิงก์ใต้คลิปนะจ๊ะไปคลิกกันได้ทุกคนจ้าเอ้ยคอมเมนต์แรกขอย้ำว่าคอมเมนต์แรกไปกดกันเอ้ยมาไอ้หนุ่ม ก็เอาทุนมาที่150 บาท อยากจะรู้เหมือนกันละ 80% เนี่ยจะช่วยฉันได้เท่าไหร่ไปกันที่ bet 5กันระ bet สูงๆไปเลยเอ้ยมาเปิดมากระส้มเปิดมากระส้มอนาล้มหรือเปล่ายังไงโอ้โหไม่ได้ ไม่ได้แล้วฉันว่าง combo อยู่จ้ะว่าง combo อยู่จ้ะนี่แต่งตัวไม่เข้าธีมกับพี่วัวเลยจ้ะเนี่ยไอแดงมีเข้าเอา ไป ยังไงจ้ะสวยงามเรียบร้อยวูลู่ลู่ลิ้วลิ้วลิ้วอะไรก็ไม่รู้พี่วัวโดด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 เปียงเปียงเปียงเอ้ยโดดแล้วโดดแล้วพี่วัวฉันโดดแล้วจ้ะอ้ายฉันก็อยากจะโดดนะฉันโดดฉันยืดได้แค่เนี้ยโดดไม่ได้ก็ไม่เป็นไรเอ้า ประทัดไอ้หนุ่มย่านะย่าเอารีรีโอ้โหโอ้โหย่าเอ้ยแตกมันมีอะไร1 บาทโอ้ กูก็อวยพี่วัวซะเยอะไอ้หนุ่มเอ้า มึงก็แตกให้กูน้อยเกินเราจะไปยังไงไหวล่ะท่านเนี่ยโอ้ยตาภาพใช้ก็เอาหูช่วยเป็นไงคอมโบโนกูบอกเลยว่าดีกว่า พี่วัวเล่นฉันแล้วโดดโดดโดดอย่าถือแจ็คเก็ตเฉยๆโอ้ยแจ็คเก็ตแจ็คเก็ตไม่ใช่แจ็คเก็ต มันคือแจ็คเก็ตจ้าทุกคนจ้าฉันไปเรียกแจ็คเก็ตเอาโดดโดดโดดลิ้วลิ้วลิ้วเอาไม่โดด ไม่เป็นไรเอาไว้เชื่อมกับประทัดอยู่1 บาทโอ้น้อยไปหน่อยไอ้หนุ่มแต่ไม่เป็นไรไม่เป็นไรบอกได้คำเดียวว่าไม่เป็นไร สวยงามยังไง scatter scatter ไม่มี scatter มาเรียกห้า scatter อะไรล่ะที่นี่มันพี่วัวโดดเออเหมือนฮูกจะเวอร์ละสวยงามมารางวัลก้อนโต100กว่าบาท โอ้ยสะใจงูเด้อเกินถ้ามันแตกขนาดนี้นะจ๊ะพี่วัวริ้วริ้วริ้วไปเลยจ้าอะไรไล่ไล่กูหรือเปล่าเออ มายังไงละส้มส้มเอ้ย ยังไงละไว้ยังไงละไว้ไปหรือเปล่าไว้ ยังไงละขโมยฉันได้ไหมละส้มเอ้ยได้อยู่เรียบร้อยพี่วัวโดดเปียงชาร์จนานอย่างนี้กระโดดไปเลยสิจ้าเออฮูกโดดด้วยเออ <laughs> ไม่โดดไม่โดดส้มอย่าอย่าอย่าได้ส้มกับประทัดกูข้อละข้อร้องกันโตโอ้โหเยี่ยโคตรเยี่ยเลย เออสวยรีไปรีไปอะอย่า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 อุ้ยอุ้ยได้อยู่ไอ้หนุ่มตัวนี้ถือว่าได้อยู่แต่พ่อมึงรีไปละไอ้ชัดไอ้ชัดโอ้ขออภัยในคำหยาบอะทุ่งตังมามึงต้องครบทั้ง3ช่องละโอ้ยรีอีกละพอตัวแพงๆทีไรมึงรีตลอดพอตัวโอ้โห ไอ้หนุ่มตัวนี้ละพี่บอกเลยว่ามาแค่แถวเดียว ฮะ ฮะ มึงให้กูรุนเพื่ออะไรไอ้หนุ่ม โอ้เครียดเลย หัวจะแตก ยากจะตายยังไงล่ะพี่จ้ายังไงยังไงโดดไปเอ้ยโดดอีกแล้วมุ่นซ้ำจนกว่าจะชนะละเอาดิเอาดิเอาดิอ่ะซ้ำไปซ้ำไปละข้อยกเว้นแต่ส้มแค่นั้นละไอ้หนุ่มถ้ามึงเอาโอ้โหเยี่ยเรียกส้มห้าได้ส้มเลยโอ้ยหูใจจะขาดแล้วเอ้ยพี่ ยังไงจ้าโอ้ประทัดไอ้เหี้ยไม่ต่างจากส้มเลย <laughs> โอ้แล้วแม่งมาประทัดอย่างงี้ด้วยโอ้คูณ18 150แล้วกูจะลุ้นเพื่ออะไรนะถ้ามึงมาขนาดเนี้ย เอาถือว่ามึงให้กูละกันเอาก็เอา 150ปะโท งั้นข้อปรับเบ็ดเลยดีกว่าทุกคนอู้โอกาส 80% นี่ถือว่าเหมาะสมคู่ควรในการมาเล่นนะจ๊ะวัวจ้าเนี่ยเอ้ยยังไงเอ้ยเอ้ยเอ้ยจะโดดอีกแล้วเหรออุ้ยรอกกูรอกกูรอกฮุกนั่นเองจะรางวัลก้อนต่อไปอู้400ไอ้หนุ่ม400เลยนะริ้วริ้วริ้วกันไปเลยทีเดียวเชียวจ้าพี่จ้าโอ้โหถือว่าได้ถือว่าโดนนะจ๊ะเนี่ยเออ ยังไงจ้ายังไงจ้า800กว่าบาทนี่คือแบบโอ้900โกยังไงละส้มดอกนี่70อุ้ยถ้าส้มเต็มกระดานนี่ถือว่ายังดีอยู่นะจ๊ะทุกคนจ้ามันยังจ่ายแบบพอดีพอดีได้อยู่ แต่เมื่อกี้ประทัดมึงจะลงมาทำหอกอะไร150ฉันว่าข่าวสวยฉันมาถึงแล้วโดดเธอโดดเธอโดดเปี้ยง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 สวยงามอาสวยงามโดดไปตรงเบ็ด20แต่ไม่ขอเอาส้มได้หรือเปล่าไม่ขอเอาส้มได้หรือเปล่ารีไปรีไปเป็นตัวอะไรข้อตัวอะไรที่มันดีๆละส้มมาอีกละไอเด็กดอกเอ้ย ยังไงเอ้ยรีไปรีไปไอ้หนุ่มกลัวประทัดนั่นไงนั่นไง ฮูกก็ฮูกโดนแล้วล่ะไอ้หนุ่มเอายังไม่สุดยังมาโอ้โหยังมาจบที่ส้มอีกเอ้ยนะกูจะส้มแล้วเนี่ยยังไงล่ะโอ้โหแดกส้มอร่อยเลยเอาไม่คูณ10ด้วย90 บาท ใจกูจะขาดละเออ โอ้ว่างซะสูงเลยจ้ะทุกคนจ้าแต่แม่งทำกันอย่างนี้ฮูกละน้อยใจเหลือเกินนะเออวัวโดดอุตส่าห์แต่งตัวมาให้เข้าธีมอ่ะเออยักคิ้วไปหนึ่งทีอ่ะมาปะอ่ะเยอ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 ะเฮ้ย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  ฮูกยักข้างข้างอีกข้างไม่ได้อะเอายังไงอะไม่ได้ทุกคนจ้ะมาได้ข้างนี้ข้างเดียวอะ <laughs> ข้างนี้ก็เอาข้างนี้ไปก่อน <coughs> เอาไม่สนใจเกมระแตกไปโอ้1,200ไอ้หนุ่ม อุ้ยบอกเลยว่าถ้าวัวมันได้แตกทีไอ้หนุ่มจ้าบอกเลยว่าเอาแบบหน้าสั่นกันเลยทีเดียวเชียวว่าเออ โดด โดดอีกแล้วจ้าโดดอีกแล้วจ้า โดดแต่ใจถูกมึงไม่ต้องโดดละเสียเวลา เออ เอา ยังไง ส้มโอ้โหส้มอีกละส้มอีกละมึงเป็นไรกันส้มเนี่ยมึงหิวหรือวัวโอ้โห โอ้ฉันละทุกข์ใจจริงๆทุกคนจ้าเอ้ยโดดโดดจี้ถือจะเก๊กแต่จะเก๊กอะไรล่ะฉันจะเป็นคงจริงมันไอ้แยกแปก <laughs> ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวไม่ใช่เอาไปกันต่อ เอายังไงสวยงามดอกนี้เอ้ยเอ้ยชาร์จชาร์จชาร์จละปล่อยนี่กูบอกแล้วว่ามึงชาร์จแล้วมึงปล่อยมึงไม่โดดหรอกไอ้เวน แม่ลอกให้กูดีใจไปงั้นแล้วจะชาร์จแล้วก็ปล่อยเฮ้ยไม่ปล่อยไอ้หนุ่มอ้าวไม่ปล่อยอย่างนี้ก็สวยงามสิจ๊ะยังไงล่ะอุ้ยตัวทองด้วยนะโอ้แต่กะรีอย่าไปหวังไอ้เหี้ย อย่าไปหวังตัวทองทุกคนจ้าท่านเจอมาบ่อยละลอกกันอย่างเงี้ยอะ ดูดิดูดิแบบมึงโดดทั้งทีมึงจะจ่ายถูกๆใช่ไหม ฉันบอกเลยว่าถ้ามันมาจริงๆอะมันมาแค่ตัวเดียวนั่นแหละ นั่นไงกูบอกแล้วโอ้โหเมื่อนรู้จิตวิญญาณของมึงที่มึงจะจ่ายกูมาเอา ไม่เป็นไร ฉันว่า combo นอกมันดีกว่าจ้ะทุกคนเออ คือแบบ combo นอกอะจ่ายดีมากเลยอะ แต่แบบ เฮียโดดทีมึงไม่ต้องโดดเถอะไม่ต้องตั้งชื่อว่าวัวโดดแม่ ไม่โดดนี่แบบจ่ายโคตรดีอะพอโดดให้กูทีแล้วจ่ายโคตรกากเออฮูกระเป็นถอเป็นถอจะเป็นถอเอ้ย ยังไงเอาไว้อะได้ไปดิรางวัลก้อนโต1,000 กว่าบาทเอ็นปะทุกคนเออฉันว่ามันดีกว่ามันโดดอีกนะจ๊ะเอ้ยอุ้ยอุ้ยอุ้ยโดด ไม่โดด ไม่ยอมโดดในฉันด้วยแต่รางวัลก้อนโตโอ้โห ถือว่าดีนะจ๊ะทุกคนจ้า combo นอกดีมากจะลองมาตามกันได้นะจ๊ะเออเรามาว่าง combo นอกกันดีกว่าอย่าไปว่างแบบอะไรอะเขาเรียกว่าอะไรอะวัวโดดอะตอนมันโดดอะเออว่างแบบนั้นอะคือมันจะรีเอาแต่ตัวกากๆมาให้เราไว้ทุกคนยากมากเออ คือแบบโอกาสเชื่อมกันเยอะมากทุกคนจ้า combo นอกเพราะว่ามันมีแค่3ช่องเนาะเออ เอาไปจ้ะเอ้ยโดดโดดเปี้ยง เข้าหน้ามึงเลยไอ้ชัด คิดว่าจะโดดแต่ก็ไม่ยอมโดด คิดว่าจะโดดแต่ก็ไม่ยอมโดด ยังไงจ๊ะยังไงจ๊ะยังไงจ๊ะอาสวยอาสวยสวยไว้โอ้โหวาย3ตัวแต่ไม่ได้เชื่อมอะไรเลยระโดดเปียงอย่าถือแจ็คเก็ตนานไอ้หนุ่มเฮ้ยมันต้องถือนานๆสิถึงมันจะโดด ถ้าไม่ถือนานๆมันก็ไม่โดดให้ฉันละสิเอาเปียงเปียงเปียงไม่โดดไอ้ชาร์จ2ครั้งติดแต่ก็ไม่โดด มึงชาร์จเพื่ออะไรนะไอ้หนุ่ม มึงชาร์จ2ครั้งเพื่ออะไรถ้าไม่โดดให้ฉันอ่ะ เอา อาช่างมันเถอะอาฉันไม่สนอาใจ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 แล้ว ยังไงล่ะวายดอกนี่โอ้ริ้ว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  โอ้โหทุกคนจ้าฉันว่ามันเริ่มสูบแล้วอะถ้ามันโดดอีกครั้งหนึ่งหรือว่าคอมโบแตกอีกครั้งหนึ่งฉันว่าฉันน่าจะพอจ้ะทุกคน แบบมันเริ่มดูดมากเกินไปละ2,000ลงมาเหลือ1,600เอา แต่ถ้ามันถึง1,000แล้วมันไม่ยอมจ่ายนี่ฉันน่าจะพอจริงๆแหละเอา <coughs> ไปจ้ะไปจ้ะฮูกรอนานแล้วนะจ๊ะยังไง ยังไงจะไม่จ่ายจริงๆใช่ไหมนี่ฮูกน้อยใจนะเนี่ยจะไม่จ่ายจริงๆใช่ไหมเอาโดดโดดปิ๊โอ้ยอปิอปิไปเลยสิเอา ยังไงจ้ะ ยังไงจ้ะ1,400 1,400แล้ว1,400แล้วไอ้หนุ่มมึงคือแบบเฮ้ย โดดโดดชนะอย่างนี้โดดแน่นอนโดดแน่นอนโดดแน่นอนแต่ต้องมารุ้นว่ามึงจะจ่ายกูเท่าไหร่แค่นั้นแหละไอ้หนุ่ม เอาบอกเลยว่ามึงอย่าเอาประทัดมาให้กูแค่นั้น <coughs> เอ้ยตัวนี้ก็ได้ตัวนี้ก็ได้อะข้อมาส่งโอ้ หัวกูจะไม่ เอาอีกหน่อยละกัน ไม่ให้คือไม่เอาแล้วนะจ๊ะ เอา จะไปแล้วนะ จะมาหรือเปล่า อาจจะจ่ายหูกไหม จะจ่ายให้หูกเถอะ จะไม่จ่ายใช่ไหม มึงจะเอาอย่างนี้กับกูจริงๆใช่ไหมไอ้วัว มึงจะเอาใช่ไหม จ่ายให้หน่อยได้หรือเปล่า <laughs> ฮูกส่องมันก็บ้านฮูกไปแล้ว จ่ายฮูกหน่อย จ่ายให้โอ้จ่าย12 บาทเรียบร้อยจ้ะหมดตูดโอ้ เรียบร้อยเอาไว้ เอาไว้ เอาไว้ไม่ถึงวายภาษาอังกฤษไปว่าทำไมมึงไม่จ่ายให้กูโอ้ อ่ะอีกหน่อยแล้วกัน อ่ะอีกหน่อยแล้วกันโอ้โหดูมัน900แล้วจ้าทุกคนจ้า เอาเป็นกำลังใจให้ฮุกด้วยโอ้โหสวยงาม ยังได้อยู่รางวัลก้อนโต400 บาทไปแล้วจ้ะบ๊ายบายละไปแล้วจ้ะบัวจ้ากูไปแล้วกูไม่อยู่กับมึงละไอ้เหี้ยโอ้แม่คิดว่าจะไม่ได้คืนมาไอ้นุ่มอ้าวก็รับชมมาถึงตอนนี้ก็อยากเข้ากลุ่มโบนัสไทม์นะจ๊ะใครที่อยากเข้ากลุ่มก็ลิงก์อยู่ใต้คลิปนะจ๊ะไปกดกันได้เลยคอมเมนต์แรกขอย้ำคอมเมนต์แรกนะจ๊ะทุกคนจ้า สำหรับวันนี้ฮูกก็ขอลาไปก่อนนะสวัสดีจ้า